สวัสดีค่ะ ยายจิ๋มมาเดินออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้เวลา หกโมงยี่สิบนาที ค่ะ เนี่ยถนนขาวๆนี่ที่ยายจิ๋มเดินค่ะ จะเป็นถนนคนเดินแล้วก็ถนนจักรยาน จะไม่ได้ไป วิ่ง หรือว่าเดินตรง ตรงทางถนนใหญ่นะคะถนนรถยนต์ นี่ค่ะ ถนนที่ยายจิ๋มจะเดินไป แล้วก็เป็นภูเขา นะคะ ใกล้ชิดธรรมชาติมากเลย นี่ค่ะ เช้าเช้าอากาศดีมากค่ะ ยายจิ๋มมาเดินออกกำลังกาย ตอนนี้เราเดินลงเขานะคะ เดินลงเขา บ้านเมืองค่ะเจ้า อยู่น้ำพุน้ำเขาค่ะ ฟังทางนี้เป็นคอนโดค่ะ ฟังเสียงค่ะเจ้าไอ้ หดน้ำค่ะพี่น้อง หดน้ำต้นไม้หดน้ำหญ้า นะคะ เนี่ย บ้านเมืองค่ะเจ้าค่ะจิอยู่จังสี่แหละค่ะ อยู่แบบตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง นี่จิมยางกลับละค่ะ ยางลงเขาละพี่น้อง ตรงช่วงนี้ลงเขาอยู่ แต่ว่าช่วงต่อไปสิเป็นขึ้นเขาค่ะพี่น้องค่ะ บริยานว่า โอ้ย ลบรถรถสิมาเสียวมาส้น บอค่ะ เนี่ยมันเป็นทางของไผของมันอยู่ค่ะ เราถีบจักรยานเขาค่ะมาเส้นนี้แหละค่ะพี่น้อง รถเงินเขาก็แล่นอยู่พุ่นค่ะ ต้นมงต้นไม้ค่ะพี่น้อง ชมวิว ภูเขา อากาศสดชื่น นะคะ เนี่ยบ้านข้าเจ้าก็สิเฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ ส่วนมากสิเป็นชั้นเดียวกฐินบ้านเฮาก็มีเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย นี่ค่ะพระกฐิน เนี่ยตอนนี้ยายจิ๋มก็ ย่างขึ้นภูแล้วค่ะ นะคะ อากาศดีๆยามมื้อเช้ามายัง ออกกำลังกายค่ะพี่น้องค่ะ เอาวิวงามๆเอา วิว บ้านเมืองค่ะเจ้า มาให้เบิ่งค่ะ เออว่าเป็นจังได ข้าเจ้าอยู่จังไดเนาะฝรั่งก็ได้ เนี่ยค่ะ เจ้าก็สิอยู่จังสิล่ะพี่น้องอยู่กับธรรมชาติ ข้าเจ้าสิบ่ตัดต้นไม้ต้นไหลเลยพี่น้องค่ะ ตอนย่างขึ้นน่ะ เอาการอยู่ค่ะ เศร้าๆรถกะสิบ่ค่อยมีแลนดอกค่ะพี่น้อง มันยังเศร้าอยู่ค่ะ ต้นมากะ เจ็ดโมงครึ่ง รถสิหลาย ออกไปทำงานกันค่ะ บรรยากาศก็คือบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะอากาศก็ คือบ้านเฮาเนี่ยแหละต้นมงต้นไม้ ก็คือบ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้องต้นทำสาไงต้นบักพร้าว มีแบบนั้นแหละค่ะ พี่น้อง ก็สิประมาณนี้ค่ะ ถนนหนทางค่ะเจ้า วงเวียนค่ะ สิบ่ค่อยมีไฟแดงปานใดค่ะพี่น้องถ้าเป็นทางแยก เพิ่นสิใส่วงเวียนเอาค่ะพี่น้องค่ะ วงเวียนค่ะให้ทางขวาไปก่อน เออ แต่ว่าข้าเจ้าค่ะ เหตุตามกฎจราจรดีดีเลยพี่น้อง กฎจราจรอยู่นี่เข้มงวดค่ะเข้มงวดเมื่อสุย่างสุเรื่องอ่ะเนี่ย ขึ้นไปปลุกนาวินกันค่ะ มาเดาะแบดกันค่ะพี่น้อง ลงไปแล้วนี่ นี่ นี่เอาเดาะ เดี๋ยวก็เก่ง เออ
เอาตอนนั้นไม่
เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง เยี่ยมมาก เออ เอา เอาพี่ลิน
ตอนที่นายบินวิ่งตอนเช้านายบินมักจะปวดท้อง
เออนั่นพี่ลินเอา อ่า เออ
เอา
เอาขึ้นตรงๆเอาขึ้นตรงๆ เออขึ้นตรงๆนั่นแหละเออ
สามครั้งเองเหรอ
ไม่เป็นไรค่อยฝึกไป เดี๋ยวมันก็ได้เยอะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง พาหลานมาเดาะ แบดค่ะนะฮะ เดาะจักน้อยล่ะกะสิขึ้นไปอาบน้ำค่ะพี่น้องไปอาบน้ำไปโรงเรียนค่ะ นี่ค่ะ เศร้าๆกับพ่อกันออกมาออกกำลังกายจักน้อยสักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มน้ำในเด้อค่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนค่ะทั้งบ้านเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ